สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง เจอกันคลิปนี้กับช่องไร่นาสตอรี่นะครับ ก็คือเก่านะครับ คลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลัง มาเบิ่งความแตกต่างนะครับ ระหว่างใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรองพื้นกับบ่ใส่เนาะครับ จั่งภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับ สิมีสองฝั่งเนาะครับ ปลูกพร้อมกันเนาะครับ ปลูกพร้อมกัน ปลูกมื้อเดียวกันเลย แต่คนละเจ้าเนาะครับ ฝั่งทางนี้เนาะครับ เพิ่นบ่ได้ใส่ขี้ไก่แกลบนี่ สิเป็นสีนี่บ่ได้ใส่เนาะครับ ใส่แต่ปุ๋ยเคมีรองพื้นแล้วก็เสริมปุ๋ยเคมี ส่วนฝั่งทางนี้ เพิ่นใส่ขี้ไก่แกลบรองพื้นเนาะครับ แล้วก็เสริมปุ๋ยเคมี แล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ยเคมี แล้วก็เสริมปุ๋ยเคมีเนาะครับ ต่างกันแค่ว่านะครับ ปุ๋ยเคมีก็ใส่คือกัน แต่ว่าต่างกันแค่บ่ได้ใส่ขี้ไก่แกลบรองพื้นเนาะครับ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นเลยเนาะครับว่า เฮาใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรองพื้น หรือว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังก็ได้เนาะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ ความแตกต่างมันสิเกิดบ่ ประสิทธิภาพมันสิเกิดบ่ ต่างกันจั่งใดเนาะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆก็นี่ ฝั่งที่บ่ใส่เนาะครับ ฝั่งที่บ่ใส่ก็ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะครับ เพราะว่าพอหมดปุ๋ยนะครับ พอหมดประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีหมดก็คือหยุดเนาะครับ หยุด พอหยุดแล้วบาดนี้ เข้าหน้าแล้งจั่งซี้เนาะครับ เข้าหน้าแล้งจั่งซี้มันก็ลั่งนะครับ บัดนี้หยุดปุ๋ยแล้วก็ลั่งเลยเนาะครับ เพราะว่าบ่มีน้ำแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสภาพแบบนี้ เพลี้ยไฟครับ เพลี้ยไฟไรแดงลงเลยเนาะครับ เพราะว่าต้นมันบ่แข็งแรง บ่สมบูรณ์เนาะครับ เพิ่นก็เลยสู้ต้านทานโรคบ่ได้ นี่ คนละสีเลยพี่น้อง ใบเริ่มร่วงเริ่มร่นแล้วเนาะครับ แต่มาเบิ่งฝั่งทางนี้บาดนี้พี่น้อง นี่ ฝั่งที่เพิ่นใส่เนาะครับ ต้นก็ยัง เพลี้ยไฟไรแดงก็ยังบ่ลงเนาะครับ ขนาดอยู่ข้างๆกันนี่พี่น้อง ปกติอยู่ข้างๆกันจั่งซี้สิบ่รอดเด้ครับ บัดนี้ข้างนี้ยังบ่ทันลงอยู่นะครับ ผมก็เลยสังเกตว่า การที่เฮาสิเอาชนะเพลี้ยไฟไรแดงในช่วงหน้าแล้งได้ หนึ่งล่ะครับ เฮาต้องสร้างภูมิต้านทานให้มันสำปะหลังของเฮาให้แข็งแรง เพื่อที่สู้กับอันเพลี้ยไฟไรแดงกับโรคแล้งได้เนาะครับ กว่าฝนจะมากะรอแล้วรออีกเนาะครับ ก็ยังบ่ทันมาอยู่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ ต่างกันอยู่เนาะครับ ใส่กับบ่ใส่ อยากให้พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังเฮาได้เห็นเนาะครับว่า เพื่อเป็นแนวทางว่าอยากพี่น้องสิตัดสินใจว่าเฮ็ดมันสำปะหลังเฮาสิเฮ็ดแบบใดให้ได้ผลผลิตดี ให้ได้ต้นที่มันที่สมบูรณ์เนาะครับ ให้ได้งามๆเนาะครับ ถ้าต้นมันสำปะหลังเฮาสมบูรณ์ ผลผลิตเฮาก็ดีเนาะครับ ผลผลิตก็ดีก็คุ้มค่าต่อการลงทุนเนาะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังอย่างน้อยก็ 7-8 เดือนเนาะครับ จั่งสิตอบแทนทุนได้เนาะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปใส่ปรับใส่เบิ่งเนาะครับ แต่ผมว่า ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบรองพื้นนี่ก็ดีเนาะครับ แต่ว่าเพิ่มต้นทุนไปอีกจักหน่อย แต่ว่ารายได้เฮาก็เพิ่มไปอีกเนาะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องตัดสินใจเบิ่งนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ตัดสินใจได้ถูกเนาะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดในรูปแบบใดสำหรับมันสำปะหลัง ชาวมันสำปะหลังเฮาเนาะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหรอกครับพี่น้อง ก็คลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ยาว ย้านพี่น้องเบิ่งไปโดนๆ ย้านพี่น้องเบื่อเนาะครับ ก็เอาเฉพาะเนื้อๆ เลยเนาะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคือเก่าล่ะครับผม จั่งใดก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนะครับ กดติดตาม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ